สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Ghosts of War นั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็นเกมมือถือแนวสงครามโลกนะครับนะตอนนี้เขาได้เพิ่มในส่วนของตัวโหมด Battle Royale นะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับในส่วนของตัว Battle Royale ตรงนี้นะครับนะก็จะเป็นในส่วนของธีมสงครามโลกเหมือนกันนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวเกมจะเป็นยังไงนะครับในธีม Battle Royale สงครามโลก เนี่ยครับมันก็จะมีในส่วนของตัว minimap ตรงนี้นะครับแล้วก็มีการเลือกอะไรได้หรือเปล่าไม่ได้นะเรากดเริ่มต่อสู้เลยนะครับไม่มีการโดดจากเครื่องบินอะไรแบบนี้เลยนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศกราฟิกของตัวเกมนะครับที่เป็นในส่วนของธีม Battle Royale นั่นเองนะครับนะตัวแผนที่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนักเอาแล้วปิดยังไงวะเนี่ยโอเค เดี๋ยวหาพวกของต่างๆก่อนนะครับก็จะมีให้เราหาอยู่นะครับ โอเคได้ของกันเร็วจังวะ ผมเพิ่งมาเองนะลูกพี่ เฮ้ยผมเพิ่งมาเองนะ เขายิงกันแล้วอ่ะ อืม เขายิงกันแล้วเฮ้ย <laughs> คือผมเพิ่งได้ปืนนะปอกแป๊กปอกแป๊กอันนึงนะครับ คือมันเป็นเกม Battle Royale ที่แบบ รวดเร็วนะ ดูจากทรงแล้วนะครับ ตายเร็วเกิดเร็วหรือเปล่าเกิดเร็วแล้วก็ต้องเข้าเล่นใหม่ อะไรทำนองนี้นะครับ วิ่งเช็คเฉยๆนะครับสำหรับตรงนี้ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ วงบีบด้วยว่า เอาอะ วงบีบเปิด minimap แล้วก็แตะที่จอนะครับถ้าจะให้ในส่วนของตัว map มันหายไปนะ ผมจะโดนยิงไหมเนี่ย <laughs> นั่นไงนั่นไงไงเจอเขาแล้ว โอ้โหปืนสู้ไม่ได้นะยิงไม่แม่นอีกไม่ได้เล็งหัวเนี่ยปืนป๊อกแป๊ก ได้อันดับที่สิบนะครับเดี๋ยวลองดูอีกสักรอบสองรอบนะมันเป็นเกมเร็วนะครับสำหรับไอตัว Battle Royale ของอ่า Ghosts of War นะครับเกมมันค่อนข้างแบบรวดเร็วนะครับลงมาปุ๊บได้ปงได้ปืนอะไรแบบนี้นะครับก็เรียบร้อยเลยนะครับถ้า เออไม่มีอาวุธเนี่ยเนี่ยพอจับโหมดปุ๊บกดเริ่มต่อสู้ครับมันก็เข้าไปในสู่ตัวโหมดเลยนะอืมค่อนข้างรวดเร็วนะครับ มาแล้วนะครับในรอบถัดไปนะ รีบกดลงมาเลยนะครับโอ้โหมาสุ่มเกิดโคตรไกลเลย ทำไมไม่เกิดในเมืองคือมันมีหลายส่วนนะครับบางทีมันก็ให้เราเกิดในเมืองนะ แต่เนี้ยเรามาสุ่มเกิดข้างนอกเอาดิ โจจัวกันดิจัวกันดิ ทำไมไล่ตามไม่ทันวะ พนม <laughs> ได้หนึ่งคิวแบบ easy นะเนี่ยโอ้ยอันนี้เกิดในในอ่าด้านนอกหมดเลยนะครับบางทีมันก็สุ่มให้เราเกิดในเมืองอะเนาะ ใน minimap มันแสดงในส่วนของตัวผู้เล่นด้วยนะครับว่าตอนนี้มีผู้เล่นอื่นๆอยู่ตรงนี้นะครับ หวังว่าเขาจะไม่ได้ปืนนะผมกำลังวิ่งตามเขาไป ผมกำลังตามเข้าไป ผมกำลังตามเข้าไปขอผมจวกทีหนึ่งดิ ตอนนี้อาวุธไม่ต้องนะครับ มีดนี่แหละ <laughs> แล้วมันรู้สึก มีอาการหน่วงเล็กน้อยนะครับ ลูกพี่เขาเห็นผมหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะ รอเขาหยุดนะครับ แล้วไม่รู้ข้างหลังมีคนตามมาหรือเปล่า <laughs> เกิดการไล่ล่าเอ้ย หน่วงได้ไง ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งไปไหนนะครับ กำลังจะไปฟาร์มของแน่เลย ตามเข้าไป ตามเข้าไป ตามไป เฮ้ย เขาออกนอกวงว่ะ เขาหลอก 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 <laughs> อะไรวะเนี่ย เรียบร้อย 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 <laughs> อาวุธไม่ต้องเหรอวะ ตอนนี้เอาอ่ะ อื้อหือ ตายคู่อ่ะท่านผู้ชม เฮ้ย ถือว่าสนุกอยู่นะครับ มันเป็นเกมค่อนข้างแบบรวดเร็วนะ รู้สึกว่า เราใช้มีดในช่วงแรกค่อนข้างแบบได้เปรียบเลยนะครับ โอเคครับผม เราก็ดูในส่วนของตัวบรรยากาศ gameplay กันไปคร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวเกมมีโหมดการเล่นอะไรบ้างนะครับ นอกจากในส่วนของตัว Battle Royale ที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนาะ จริงๆมันจะมีในส่วนของโหมดต่างๆนะครับ นี่แผนที่สุ่มแผนที่ต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับ ที่เป็น อ่า FPS ทั่วไปนะครับ ในธีมสงครามโลกนะ คือเกมนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับ เกมนี้มันจะมีในส่วนของตัวเขาเรียกอะไร ทหารจากหลายประเทศนะครับ เนี่ยมันมีหลายประเทศอยู่นะครับ มันไม่ได้มี เนี่ยเห็นปะเออ ตอนนี้ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ มีตัวละครผู้หญิงน่าจะมาใหม่ นะครับ แล้วก็ตัวละครตัวนี้น่าจะมาใหม่นะครับสำหรับตัวนี้ เราสามารถใช้บัตรสู้ได้หรือเปล่า คือมันมีอะไรเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวเกมพัฒนาไปค่อนข้างแบบไกลแล้วนะสำหรับ ตัวนี้นะครับ อยู่ในคลังแสงเหมือนเดิมนะครับ พวกอาวุธต่างๆนะครับ ก็จะเป็นอาวุธจากสงครามโลกนั่นเองนะผู้ชม มี skin ด้วยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายเปย์หรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองมาดูนะครับ skin ธง skin ทอง skin ส้ม skin อะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ เนี่ยดูดิ ด้านขวาตัวนี้มีบอกพวก status เกี่ยวกับปืนต่างๆเลยนะครับ ตัวเกมเป็นภาษาไทยด้วยนะ ลืมพูดนะครับสำหรับตัวนี้ เนี่ยอาวุธนะครับ มีดยังมีหลายอันเลยนะครับ เนี่ย แต่มันไม่มี stat โชว์อ่ะ น่าจะไม่ต่างกันมั้ง คือโดนฟันยังไงก็น่าจะไม่รอดนะครับสำหรับตัวนี้ เนาะเออแล้วเมนูมีอะไรอีก จริงมันมีแบบค่อนข้างแบบเยอะนะครับ การรับรางวัลต่างๆ ในส่วนของ Battle Pass อะไรแบบนี้ คือเกมนี้ตอนเนี้ย เมนูมันเยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็นคูปองนะ ในส่วนของตัวนี้ มันจะมีเมนูอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับ อย่างเช่นถ้าเราไปที่จัดหา มันก็จะมีในส่วนของพวกกล่องต่างๆขายนะครับ ที่ขายเป็นเงินจริงๆนะ ตรงนี้นะครับ ใครอยากจะสนับสนุนค่ายเกมก็ลองดูพวกกล่องตรงนี้ได้นะครับ มีอื่นๆอีก มีในส่วนของตัว Collection ตรงนี้นะครับ ก็เนี่ยจะเป็นพวก Collection ต่างๆ เวลาที่เราสะสมอะไรได้นะครับเขาทำตัวเขาเรียกอะไร ตัวเนี้ยตัวการ์ดตัวอะไรเนี่ย ตัวกราฟิกตรงเนี้ยทำได้ค่อนข้างดีนะ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะ ส่วนอื่นๆนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ให้ดูกลางจอนะ มีตรงนี้นะครับ ปุ่มมันเล็กหน่อยนะครับ อันนี้จัดหาเนาะ กดได้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นเมนูเพิ่มเติมนะครับ ใครอยากจะซื้อในส่วนของตัวละครนะครับ ได้ skin ปืนต่างๆด้วยอะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองดูตรงนี้ได้นะครับ มี วี พี ด้วยนะณตอนนี้ <laughs> เฮ้ย ตอนนี้มันมี วี พี แล้วเหรอ เนี่ย ขายพวก skin ต่างๆอะไรเนี่ย เฮ้ย คือมันไปขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้ก็จะเป็นอันดงอันดับอะไรเนี่ยนะครับ ที่เข้ามา test เนาะ คือเข้าไว ตายไว <laughs> จบไว <laughs> อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมีเอ่อเวลาที่เราเล่นนะครับ มันจะมีเกี่ยวกับการพัฒนาต่างๆด้วยนะครับ เนี่ย อันนี้บัตรผ่านการต่อสู้ต่างๆนะครับ คล้ายๆพวก Battle Pass เนาะ มีรายวัน รายสัปดาห์ อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ การพัฒนานะครับ ก็มีอะไรแจ้งเตือนนะครับ ก็เข้ามาดูแล้วกันนะครับ ว่าเรารับอะไรได้หรือเปล่าเนาะในนี้นะครับ ส่วนสุดท้ายเราไปดูที่การตั้งค่าดีกว่าท่านผู้ชม กดเมนูด้านซ้ายบนนะครับ แล้วก็มาที่เมนูตั้งค่านั่นเองนะครับ นี่มีการปรับแต่งในส่วนของตัวกราฟิกจะอยู่ตรงนี้นะครับ สูงสุดอยู่ที่สูงมากนะครับ สูงมากคือสูงสุดนะครับ การปรับแต่งปุ่มมีไหมมีนะครับ เอช ยู ดี ตรงนี้เราสามารถปรับแต่งปุ่มได้นะครับ เบื้องต้นเนาะสามารถปรับความไวของกล้องได้นะครับ การโจมตีอัตโนมัติสามารถเปิดปิดได้นะครับ ตัวช่วยเล็งจะเอาไหมนะครับ ถ้าไม่ได้แม่นอะไรขนาดนั้นก็เอาช่วยไว้หน่อยก็ดีนะครับ มี gyroscope ด้วยนะครับ gyroscope เปิดไหมอะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในส่วนของตัว gyroscope นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เออเดี๋ยวลืมอันนึงนะครับ ในส่วนของตั้งค่าภาษา ปุ่มมันเล็กอะผมกดไม่ค่อยโดนว่ะ เนี่ยตั้งค่านะครับ ภาษานี่ คือถ้าจะหาภาษาไทยนะครับ ตอนแรกถ้าเป็นภาษาอังกฤษอะเราก็มาเลือกอันแรกตรงนี้นะครับ English แล้วก็เลื่อนลงมาหาไทยนะครับ แล้วกดนำไปใช้ประมาณนี้เลยนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ประมาณนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ